อันลูกหมอนวดแถวอำเภอเมืองหลวงเพิ่นนวดคือหนูนี่บ่แม่
อืม
นวดดีกว่าเจ้าอยู่
เอาแน่ อันนี้มันต้องฟังจากปากผู้ลูกค้าพี่เด้ผู้เพิ่นถูกสัมผัสมาด้วยมือน้ำหนักมือน้ำหนักหยังเขาเจ้าลงแบบหนูนี่บ่
อืม
มีแฮงบ่แม่ส่ำนี้
มีแฮง นี่แหละเขาก็งอขาจั่งซี้
นั่นบ่เข่าติด เออแล้วคมจั่งซี้บ่
อืม
เข่งเด้นี่แม่เด้
ก็เคียงตัว
เข่งบักคักเลยนี่ พู้นน่ะ ป๊าดยามเจ้านอนเจ้าบ่ปวดขาติ
ปวด คมดีๆล่ะคมไปถึกหีกูฟ้องร้องกันจั่งซะ
เอาแน่ก็สิบ่เว้นบ่ว่างฮอดลูกฮอดเต้าพู้นติเดี๋ยวนี้ยัง
เอ้ามันบ่เรียกลูกเรียกเต้าเด้อแต่พอแต่แท้ๆยังเอาลูกเนาะ
สิ ยังสิมาฟ้งโด่งใส่ลูกใส่เต้าอยู่
<laughs>
พ่อแท้ๆข่มขืนลูกในไส้ติ
อืม
แต่ลูกอยู่ในไส้ยังหมุนเข้าไปข่มขืนได้เนาะ
ลองคิดเบิ่งติ
แต่เงือดอยู่เด้
คำว่าลูกในไส้หมายถึงว่าลูกออกมาสิไปไผสิไปมุดเข้าไป
โอ้ มันบ่แม่นลูกในไส้อยู่ในท้องติ
เว้ยไผสิเข้าไปข่มขืนอยู่ในไส้คาไส้ได้ ซุมื้อนี้มันมีไปหมดมีไปทั่วแล้วจำเพาะโลกมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
เอากูเมียไปเนาะอั่นบ้านตูนั่นเรือนหนึ่ง พ่อแม่แล้วลูกสองคนก็เอาเบิดแหมตานาย บัดนี้อีกเรือนหนึ่งก็สร้างหลักสร้างกันหลายเลยสร้างกำแพง
อันนี้เขาเรียกว่าท่านางงามนะคะ
เออช่วยด้วยหักขา
ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็น ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็บ่ผ่านเด้ท่านี่แม่ขาต้องเหยียดออกประมาณจักองศา
อืม อืม
มือเราต้องส่วนใสๆจั่งใดนี่เขาเอิ้นท่านางงามนี่ตามสเต็ปมัน อันนี้ท่านางงาม บัดนี้มันสิไปตามสเต็ปมันดอกบัดทีนี้ก็สิมาจั่งซี้ คันผู้ใดบ่เฮ็ดตามจั่งซี้ถือว่าเป็นหมอนวดที่บ่เฮ็ดบ่เป็นนั่นแหม
อืม อืม
คันหนูจ้างคนมานวด พอตะบายพอตะจับหนูปั๊บนั่นเด้หัวหน้าไปแล้วฉันเอิ้นบอกแล้วเด้ว่าหันหัวหน้าหมู่แม่ไก่ไป
อันนี้หัวหน้า
นี่ เอามี
อืม หีขึ้นซะหลาย
นี่อีกท่าหนึ่ง นี่ อีกท่าหนึ่ง
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยมึงนวดกูแล้วกูหัวโลกหัวหล่อนนะนี่
เอา
วันถือเส้นหัวกูติบัด
เจ้าก็คืออีจอยอุดรใช่ไหม
บอกหลวง
โอ้ยอย่าแต่ว่ากูไปทั่วอะไรสู
หลวงยับออกแม่สินวดให้แม่แด้ยับ
เอาอีหลี
เขาว่ากูกับอีจ้อยเป็นคู่คักคู่แค้น
ไปอีก
เอิ้น
กันอยู่
ตีลังกาใส่สังกะสีแหม
เออ
บ่ อ๋
ขึ้น
คือบ่
อ
เก้าอี้
เจ้าวะ
งวดหนึ่งขึ้นเก้า
เอา หมู่ตูไปลำจังหวัดอีหยังที่เพิ่นจ้างหมอลำไปดีๆนั่น
เออ
แล่นตำสังกะสีบึ้มโลดเครียดให้เครียดให้กู
เออเขตน้ำโสมบ้านผือสุวรรณหน้ากลางหนองบัวน่ะแม่นหมดแหละเขตร่อนล่ะ
เครียดให้หมู่ตูแหมเครียดให้หมู่ตูว่าหมู่ตูบ่เล่นนำแม่แล่นตำสังกะสีแหม
มันคนละคนเดะนั่นมันอีจอยอีหยังล่ะคือพี่บ้าอยู่อั่น อีหัวอันเหลี่ยมๆที่มันตีลังกาขึ้นเทิงฮ้านนั่น
มันมีจอยกับจอยจอยอุดรกับต่างหากอีจอยบ่คือเจ้าเด้อีจอยนั่นคือ
อีจ้อยนี่คือ
นอนนำศาลาวัดยามเว้นหั่นน่ะ
นั่นอีจอยบ่นี่อีเป็น
เออ
เออเออ
บ้านั่น
แม่นอันนั้นอีจอย
ถ้าไปเล่นแถวเนินสง่าแถวนี้แถวหนองบัวลำภูกูพ้อมันโลด
เออ
มื้อหนึ่งขึ้นไปอั่นตู้เล่นนั่นสู้ซกกันหาสาลีเนาะ สากเขาดึงกันหาสาลีไปมันสูนขึ้นมาทางงานคนเฮตึงๆอยู่ แล่นมาตีสู้ซกแหม เตะดากหัวหน้าน้อยจะว่าเพิ่นงงเนาะ เตะบ่ถีบแหมทั้งงาน
เอามันก็ขึ้นไปทั้งเวทีได้
เอาก็แคทวอล์กมันต่ำๆหนึ่งเนาะ
มันมีโอเนาะเออ
แล้วมันเล่นอยู่คันแท่หน้าคันแท่กับแคทวอล์กกวนสิจูกันล่ะกูว่า
หลบบ่ทันก็ถือขวดน้ำโพลาริสปิ้วโลดนั่นแหล้วกันฉากตีกัน
แสไปฟาดแล้วบัดนี้ก็เอาอันเตะดาก
โทรศัพท์เพิ่นสั่งน้ำปลาร้าแล้ว
โอ้ยฮอดไปเนาะน้ำปลาร้าเนาะ ฮอดแล้วบ่คุณลูกขา
พุ่นน่ะ ออเดอร์น้ำปลาร้า
เออ ก็จังว่า เบิ่งมื้อนี้ก่อนเด้อคันบ่ฮอดมื้อนี้แม่สิส่งไปใหม่ส่งแม่น ทางเครื่องบินพู้นไป
อันโกโก้นั่นเด้ ดีโกโก้
เออแม่แฮ่งอยากอั่น
มันมีปัญหาขนส่งมันมีปัญหา
อยากได้หน้าคือหยังนี่ส่งไปแล้วส่งไปแต่มื้อพู้นแล้ว
ขนส่งมันมีปัญหาส่งแต่วันที่ 16
แฟดก็ขนส่งมีปัญหาแล้วแฟด
บัดนี้แฟนเพลงก็เลยโทรมาถามเลยโทรถามเมื่อวานนี่ได้แล้วมื้อนี้เพิ่นให้ได้แล้ว
แม่ก็ไปเช็กไปเคลียร์แล้วเขาว่าเขาส่งเบิดแล้วส่งให้แล้วเรียบร้อย ก็จังว่าฮึมันรถไปพาคว่ำอยู่กลางทางแล้วอันชิ้นของเธอมันหลุดลงข้างทาง
กล้องของเธอติ
เฮ็ดหยังก็บ่ถนัดดอกพี่น้องเอ
แม่เข้าใจอยู่แม่เข้าใจอ้ยู่
ย มีผู้มาหึงมาหวงมาบังมาคุม มีผู้มาคุมลูกมาคุมเฮ็ดหยังก็บ่ถนัดผู้ใดมา
ตอนไหน ผู้ลางคนก็โทรมาจ่มให้แม่
คนมาใกล้น่ะบ่เป็นหยัง
แม่ก็ว่าโอ๊ยแม่ส่งไปแล้วบางทีคันเป็นหม้อง
คนนำกันนี่มาใกล้มาเล่นนำบ่เป็นหยังบ่หวง
เขตพื้นที่สีแดงจัดน่ะเขาสิเอาวัสดุลงมาอั่นพ่นน้ำยาแหม
แต่คันหมามาใกล้บ่ได้เลย
เขาเลยว่ามันเลยช้า
หมาบักปังบักใดมาใกล้บ่ได้เลย
จั่งซี้ล่ะ รอเบิ่งก่อนลูกหลานเดี๋ยวแม่สิส่งไปใหม่คันบ่ได้
ของบอสตั้มบ่แม่นเลาได้ส่งไปให้ใหม่ติแต่ว่าแฟนคลับหอก็ได้มื้อนี้เพิ่นทักมาบอกว่าได้แล้วนะแม่ไฝพะนะ
อืม นั่นคือมีแห้งไปบัดนี้ ทั้งลูกสาวนวดให้ทั้งผู้บ่าวมาถ่ายวิดีโอให้บัดนี้กู
อืม
หนีกูฟ้องดองขึ้นนี่ซะ
อย่าเด้อ ว่ามันสิลักแล้วบ่ได้เด้
ใส่บักต้อยบักลำไยมากินได้ไปหยังนั่น พวกหนึงบ่ได้หน่วยใหญ่เด้นี่
มื้อนี้สิกินอิหยังดีน้อคืออยากกินตำหยังวะ กินตำทะเลกันนะ
โอ๊ยคร้านซดน้ำ
เอ้าอิหยังคือสิได้ซดน้ำ
อ๋อตำทะเลแหมเนาะทะเลบ้านสุยทั้งภูเขาติ
ตำทะเลหมายถึงว่าตำอาหารทะเลใส่กันมันเอาน้ำทะเลมาตำ
โอ้
จะไปซด จะไปซดน้ำจั่งใดแม่
อืม มันก็มีตอนคือกันนี่ติกับตำบัดบักหุ่งบ้านเรา
ขายาวๆสิเป็นตาเขาแบกขาดีเนาะ
โอ้ยคิดเบิ่งเอา
แบกใส่บ่าพู้นเนาะ
เธอเลอเธอเลอ
ก็สิพี่เนาะ
งวดหนึ่งจนกูได้ว่าโอ้โอ้ขาจังขาจังกูว่า
มีอยู่เดะบ้านตุข่อยหมอนวดผู้ชายมานวด ทางบ้านตุข่อยพู้น เออ หมอนวดผู้ชายมานวด เออผู้ผัวมาแต่นาเห็นแต่ขาเอาเปียงคือมีขา ขาคือยกเถลอเถลอจั่งซั้นพะนะ เออ
หมอนวดเสีย
บ่ได้สีแล้ว <laughs> มันเป็นท่ายกขาแหมมันก็มีท่ายกแข้งยกขาจั่งซี้แหมนี่แหมมันก็สิคือเนาะหมอนวดที่เขาเจ้านวดเป็นเขาเจ้าสิโยกที่เขาเอิ้นว่าโยก
โอ้ อือๆๆๆ อืม
นับในใจ1 ถึง 5 1 2 3 4 5ก็จะเอาขึ้นก็สิเห็นโยกบับบับอยู่ก็สิว่า มันต้องวื้อควันใส่แต่ว่าหมอนวดบ่ได้ฮอดกระเป๋ายายาหมองยามึงก็บ่ได้เอาไปนำก็ยังว่าเนาะ
หอนบักจกพู้นแหล้ว
ไขคอบ่ค่อยดีเด้อแม่เอ้ยลั่นปวดๆอยู่
บ่ดีตัวฝั่งนี้กูยังย่างลั่นตึกปดๆอยู่
ปวดพากปวดพากอยู่
มื้อนั้นมื้ออั่น ไลฟ์สดมื้อแรกทั้งใหญ่ทั้งยาวเราลงกู โวขาเนี่ยลง
เออ
อีห่ามึงอ่อนแทบกูหัวดวนเจียมันกูขายหน้าทั้งฮ้านเวที สั่นโดดๆๆๆอยู่
ได้จักนาทีแล้วแพ
ได้8 นาทีแล้วครับ
เออให้มันฮอด10 นาทีก่อน
ครับผม
บัดนี้ตอนเต้ยลาบัดนี้ เต้ยลากู เทิงกูนั่นลายตาไฟ
บ่ลาหยับไปลูกหยับไป
ลายตาไฟวาวแพช่วงนั้น
หยับไป
ช่วงสิเลิกอะนะ
หยับไปหันหยับไปนอนหัน
บัดนี้กูสิอั่นขึ้นไป
หยับไปอีแม่สินวดให้แม่แด้นี่หยับไปนอนเพิ่นกระเบียงเย็นๆหั่นลูกไปเร็ว
ที่แรกก็อยู่ชั้นแรกเนาะบัดสิขึ้นไปชั้นสองสิไปลงคันได
นอนลงหั่นเออหยับไปอีก
เสียหลักแหมสิล้มแหมกูซาวใส่บักเก่ง แทนที่บักเก่งมันสิอั่นให้กูซาวใส่มันเต้นหนีกูเกือบตายว่าแม่มึง เด็กน้อยหยังบ่มีผิดบ่มีคุณกับกูจักเม็ด <laughs> ซาวใส่เต้นกูหนีกูเต้นหนีกู
เขาก็ว่ามันสิไปเซาเฮ็ดอิหยังเขาไปจั่งซั้นติรึจั่งใด
คันว่าอั่น จักแต่ว่าเจ้าของเสียหลักคันว่ามื้อวานนี่ถอยรถ รถกูจอดอยู่หลังบ้านเนาะ
อืม
บัดนี้กูเอามาทางหน้ากูสิถอยเข้ามาเอาลังกูขึ้นเอาชุดกูขึ้น ถอยเข้ามาเบิ่งกระจกหน้า ผ่านกกเสาแล้วกูก็ พอรู้ว่าผ่านกูก็ ปล่อยมันเนินๆลงมาเนาะปล่อยเลยแหล้วรวยๆๆปุ๊บัดหนึ่ง <laughs> ไปเบิ่งเพียงฝาอันบางคนถ่ายกูฟังนั่นตำกกเสา เสียงดังกวนฟ้าผ่าแรง
บ่เป็นหยังดอกมีหลานเป็นช่างอยู่ดอก
กูว่า บ่แม่นกูว่า หลานกูว่าลุงสันลุงสัน รถตำเสาหั่นนะ บาดกูว่ากู ศูนย์เติมเนี่ยบักมึงสร้างโคตรแม่มึงยังอยู่
เออ
นั่งมึงคือบ่บอกกูว่ากูสิตำอยู่มึงคือบ่บอกกู
อืม
แม่มึงเอ้ยนั่งบ่ได้ประโยชน์เลี้ยงมาเสียข้าวสุกข้าวสารกูว่าด่าหลานกูใส่
หลานผู้น้อยๆนั่นติ
ผู้ใหญ่ผู้น้อยๆ20แล้ว หลานกูสิคัดเลือกทหารปีนี้
ผู้น้อยๆเอิ้นลุงสันลุงสันดีๆนั่น
เออบักนั่นก็เอิ้นลุงไว้ละ3คนพอกูเลี้ยงเขามาแต่น้อยเบิดเนาะ
อืม
โคตรพ่อโคตรแม่มึงกูว่า แทนกูถอยหลังมาแทนที่จะบอกคนน่ะมันนั่งเบิ่งเสยสันดานหมานี่
อืม
ด่าซะ อีหยังบ่รู้เรื่องเลยบ่รู้เรื่องแม่มึงติมึงนั่งมึงขึ้นหัวแล้วรถตำกูว่า กูลงมาเห็นอยู่อุดปูดอยู่ว่ามัน
เออ
ซ้ำอันนั้นนั่งย่องย่อ
จำหยัง
หีนั่งย่องย่อมึงเห็นว่าอยู่อุดปูด
เอาแน่
<laughs> บาดนี้อัน กูเลยว่ามึงเฮ็ดเอาออกกูเดี๋ยวนี้กูสิฮู้ว่ากูสิเดินทางขึ้นนี่อยู่ มันแล้วหยังมาเคาะมานั่นมานี่ให้
บ่บอกเขาทุบเสาถิ่มไว้ล่ะ
อ๋อทุบเสาสิมันก็พังใส่หน้ากูซั่น
คันใส่สูทจั่งซี้ไปนวดหมอนวดคือสิตายภายในมื้อเดียวล่ะเนาะ
อืม
ร้อน ร้อนวิกแหม
อืม
ฉันอ้วนนี่ฉันอ้วนญ้อนฉันเป็นหมอนวดเดะเป็นหยังจั่งว่ามันเกี่ยวหยังกันจั่งว่าเจ้าของอ้วนน้ำหนักขึ้นญ้อนเป็นหมอนวด ยามกลางวันนี่ลูกลางมื้อลูกค้า 7คนจั่งซี้ นวดเช้า3นวดบ่าย4นวดตั้งแต่9 โมงเช้าจนว่าฮอด5 โมงแลงได้พักกินข้าวเที่ยงอยู่ประมาณบ่ถึงชั่วโมง บัดนี้ความเมื่อยนั้นสะสมบัดนี้แม่
คืออ้วน
ยามมื้อแลงกินอิ่มบ่เป็นแม่
อืม
น้ำหวานน้ำอัดลมนี่สิซื้อมาขวดละ10 บาทส่ำนี้เอาบ่อยู่ ซื้อมาแต่ละขวดใหญ่ขวด28 30 บาทผู้ขวดใหญ่ กินเบิดแลงละขวดแลงละขวดแลงละขวด
อืม
ข้าวนี่กินลงกินลงเต็มท้องพื้อลือแต่ว่าปากนี่ยังหิวอยู่ ก็สะสมไว้สะสมไว้ อ้วนขึ้นน้ำหนักขึ้นฮอด69 โลภายใน บ่กี่เดือนที่เป็นหมอนวด
ที่กูว่าสิไปนวดแล้วมึงนี่กูว่าเจอมันอยู่มุมใดของอันร้อยเอ็ดน้อว่าซั่น แต่กี้ว่ามันอยู่อันทางวัดบูรพา
ทั้งหมายบุรพาน่ะร้านที่ไปเลี้ยร้านที่ไปอั่นฝึกงาน
อืม
ร้านนวดสุภารมนั่นไปฝึกงาน
กูก็ติดต่อมึงประจำเด้กูก็ทักกูก็ คอมเมนต์ประจำเด้ล่ะ
เพิ่นก็เดี๋ยวนี้เพิ่นนั่น ยังเปิดใช้บริการอยู่บ่บุบ่เปิดดอกที่ช่วงโควิดเพราะว่าเราก็เป็นบ่ได้ เราอยู่เมืองนอกพู้นเนาะเจ้าของร้านอีหลีน่ะให้พี่ให้น้องบริหารไว้ท่าเพิ่นบ่ได้อึดได้อยากหยังแหมแม่
อืม
คือแม่เฒ่าๆนี่เพิ่นสิจ้าง มีลูกจักคนก็ซ่าง มื้อนี้เวรผู้นี้วันจันทร์ต้องมาอยู่นำแม่ เวรผู้นี้วันอังคารต้องมาอยู่นำแม่
โอ้
เวรผู้นี้วันพุธต้องมาอยู่นำแม่คือพี่น้องได้เงินเดือนซุคน
อืมเพิ่นให้อะ
ให้เป็นเดือนเจ้าต้องมาดูแลแม่เจ้ามาอยู่มื้อนี้เวรผู้นี้ติมื้อนี้เวรผู้นี้ต้องนอนนำพร้อม
อืม อืม
เพราะว่าแม่ช่วงนั้นแม่เพิ่นแบบว่าย่างบ่ค่อยได้แล้วจั่งซี้แหมเดี๋ยวนี้เลาเสียแล้วล่ะแม่ใหญ่ผู้นั้น
อืม กูอยากมีจั่งซั้นล่ะกูสิไปจ้างน้องกูมาดู
จ้างน้องบักใดก็ช่างต้องมาอยู่นำแม่บ่ได้เว้นแม้แต่ผู้ชาย
อืม
บัดทีนี้ซุมพี่น้องเพิ่นนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นอบตเบิด
อืม
มีแต่ผู้รวยๆแต่ว่าเพิ่นหั้นเบิ่งแม่ดีนั่นแหมแม่
อืม อืม กูอยากมีเงินเดี๋ยวกูสิจ้างล่ะสูมื้อนี้มึงเด้อ
ได้จักนาทีแล้วแพ
ครอบครัวสู
12 นาที 13 นาทีแล้ว
พอแล้วลูก พอแล้วจ้า
โอเคครับผม
คือบ่ตั๋วว่าอยู่จัก
พอแล้ว